พี่น้อง
มาดูฮะเลือดมันจะข้นกว่าน้ำ
กินข้าวนะคะ คุณแม่ไม่หิว คุณแม่ไม่หิว
เป็นกระแสไปทั่วโลกเลยค่ะ นะคู่แข่งลิซ่านะคือน้องหมูเด้งนะฮิปโปแคระนะครับที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวโอ้โหเดือนเดียวฮะกันยายนเดือนเดียวคนไปดูเป็นแสน
คุณแม่ไม่หิวแต่เราหิว เก็บผักบุ้งไปขายแล้วพี่แม่ คุณแม่จะเป็นแม่ค้าผักบุ้งแล้ว จัดงามแหละ
เก็บไปแหละ
ยังไม่ได้เก็บนี่เก็บมากินกำหนึ่งนี่ เนี่ยลำใหญ่ๆเนี่ย ลำใหญ่ๆเนี่ยพี่น้อง จะเป็นแม่ค้าผักบุ้งแล้ว ลำใหญ่ๆเลย แกงส้ม
ใส่พริกเยอะเลย
ใส่พริกสามแก่น กินเหรอ
กินบัด กินได้ไหนแกงนะ
ต้มตีนหมู ต้มตีนหมู ต้มยำ ยืนนั่งเอียงเนี่ยเจ็บก้นแล้วนะ นั่งเอียงเนี่ยเจ็บก้นแล้วนะ
มันดี มันดี มัน
เอียงมาทางนี้ไม่ได้แล้วเนาะกระดูกมันเป็ดเล็กแล้วเนาะเอียงมาไม่ได้แล้วเนาะ ก็เลยนั่งท่านี้เนาะ แสดงว่านั่งตรงได้แล้วกระดูกมันเป็ดเล็กแล้ว เนี่ยไอ้หยังเนี่ยเล็บไผเล็บฉีกอยู่นี่ เล็บฉีกไงเมื่อคืนเนี่ยเนี่ยเล็บไผเนี่ย
ใครจะไปเล็บไปมาเต็ดเนี่ย
เล็บยายนะเนี่ย
ก็ไปเต็ดเนี่ยแหละ
เออฉีกเอาคนเดียวอ่ะ กินข้าวพี่น้อง ผักบุ้งก็งามแต่เยอะยังไง จะเก็บไปฝากไอ้คำไอ้คำปะบุก
ยัง
กาดนัด ผักบุ้ง
ก็ไปสั่งเนี่ย
บ้านเฮาไม่มีไผสั่ง การนัดวันเนี้ย เก็บไปให้ยายคำ
บ้านหยัง
วันอาทิตย์ วันนี้มีตลาดนัด
ไอ้นั่งหน่อยอยู่กลางเนี่ย แล้วก็ไอ้
โอ้ยงามแต่งามว่า งามแต่งามว่าพี่น้อง เด็ดเอาแต่ยอดนะเนี่ย เอาแต่ยอดยอดนะเนี่ย ไม่ได้ใส่ใบนะ
ผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งไฟแดง
เอาไว้เจ็บอาทิตย์หน้าดีบ่ เจ็บอาทิตย์หน้า
วันนี้เป็นวันจันทร์ เปิ้นมีงานปลาหมึก ปลาหมึก
ไผว่า ไผว่า หือ ไผว่า
วันที่
ไผว่า
วันที่ 19 แล้วเปิ้น ไม่งานน่ะ เปิ้นไม่งาน
อันนี้ 22 แล้ว เลย 19 แล้ว ผ่านมาแล้ว
เปิ้นน่ะมีรางวัลนั่นน่ะ รางวัลจับสลากนั่นน่ะ
โอ้ อันนั้นตั้งแต่ปีแล้วแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ไม่ใช่ปีที่แล้วหรอก
แต่ปีแล้ว เออ
ผ่านมา 2 เดือน 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มิถุนาเนี่ย ผักบุ้งมันอ่อนดี ผักบุ้งมันอ่อน ผักบุ้งมันอ่อน คุณนายบอกออกไปไหนแล้ววันเนี้ย ผักบุ้งมันอ่อนดี เออ ผักบุ้งน้ำมันหอย ตีพริกกระเทียมใส่นะ อ่อนดี อ่อนดี เก็บผักบุ้งเหงื่อเป๊ะ เหงื่อปุ๊ เหงื่อปัง เอาผ้าโพกหัวนี่คือซับเหงื่อ เหงื่อมันออก ยายทองออกมานะวันนี้นะ วันนี้ยายทองออกมานะ
เดี๋ยวแกก็เกิดมา
ผัดผักบุ้งไข่เติงหายายทอง ผัดผักบุ้งไข่เติงหายายทอง
เออ สาธุ กินแล้วอยู่เหมือนยังไง เออ ไปไปเอาไปเนี่ย
เอา กินพี่น้อง กินจะได้มีแฮงสู้ ต้มซี้นหมู
ไปไหนนี่ มาเนี่ย ที่ท้องอ่ะ เด้อ เมื่อหันต่างกล้วยไปหนีใจอ่ะ
ตั้งกล้วยไปไหน
ไปเถอะดีหน่อยกันเนี่ย
บัดนี้วันที่ 22 บ่มีงานหยังแหละ เก็บผักบุ้งไปฝากไอ้ทองแล้วเนี่ย พี่น้อง ไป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 